วันนี้เรามีไอติมมาฝากคนอยู่บ้าน
ของหนูเป็นไอติมคิทแคทที่ยังไม่เคยกินเลย
ซื้อไอติมมาฝากคนอยู่บ้าน ไอติมคิทแคท ของแม่ Extreme นามะ peanut butter นี่เคยกินกันเปล่าอันนี้คิทแคท
ถุงเหมือนเป็นกระดาษเลยอ่ะ
คิทแคท โลกร้อนเหรอ
อันนี้โมจิ เหมือนกระดาษเลย
คิทแคทจ้า ว้าว นี่คือคิทแคท
นี่คือคิทแคท
โอเค
อันนี้คือบราวนี่ชูการ์
บราวนี่ sugar ชาไข่มุก โอ้โห คาราเมลน่ากินมาก butter peanut butter จ้า นี่ส่วนของเฮีย
น่ากินกว่าของหนูอร่อยมาก
ชาไข่มุก เอ้ยไม่ใช่อะไรนะ
ไข่มุกบาวชูกิบาวชูกา
<laughs> โมจิ brown sugar จ้า มาเลยเริ่ม
ของหนูอร่อยมากเลย แม่ลองชิมดูเลย
นึกว่าจะกรอบ ไม่กรอบ คาราเมลนิ่มๆ <laughs> ของปิ้งกรอบไหม
ลองกัดดู
อะไรวะ ยุคโควิดกินของใครของมัน <laughs> อย่างเงี้ยไม่มีช้อนเหรอ
ไม่
เอาเหรอ ตั้งชื่อหน่อยตั้งโชว์หน่อย มันเป็นอ่ะ
ชุบ ที่หนูชอบในเบาบรรดาที่หนูกินไอติมมาทั้งหมดนะ ที่หนูรู้สึกว่าชอบคือของปิ้นอันนี้เลย
เอามันไม่ให้ซื้ออ่ะ
ไม่เอามันกินน้อยมันได้กินน้อย
ก็วิดีโอคอลมาหาบอกเอาอันนี้
อยากชิมอันใหม่
<laughs> อร่อยไม่เคยกินเหรอ ชุบไส้น่ะ ไข่มุก <laughs>
บ๊ายบาย